ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของ element กันนิดนึงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดครับ และระหว่างแท็กเปิดกับแท็กปิดเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เราจะเขียนลงไปที่ผู้ใช้จะมองเห็นได้ครับ ตัวอย่างเช่นแท็ก เอช หนึ่ง ก็จะมีแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดนะครับ เราก็จะใส่ข้อความลงไปตรงกลางว่า heading หนึ่ง แต่มันก็มีแท็กอยู่บางตัวนะครับ ที่มันไม่มีแท็กปิด ก็ตัวอย่างเช่นแท็ก img หรือว่าแท็ก meta อะไรแบบนี้ครับ และแท็กหนึ่งที่เป็นแท็กสำคัญในภาษา html เนี่ยก็คือแท็ก h แท็ก h จะทำหน้าที่เป็นหัวข้อครับ โดยมันจะมีตั้งแต่ เอช หนึ่ง เอช สอง ไปจนถึง เอช หก เลยครับ ก็เรียงตามความสำคัญ ก็คือเลขน้อยเนี่ยจะสำคัญมาก เลขมากจะสำคัญน้อยครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้เนี่ย เราก็ควรจะใช้ตามความสำคัญของแท็กนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราควรจะใช้แท็กให้ตรงกับความหมายของแท็กด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนโค้ดกันเลย ไม่ยากครับ เพียงแค่เราพิมพ์ชื่อแท็กลงไปครับ อย่างผมต้องการ เอช หนึ่ง เนี่ย ผมก็เขียนแค่ เอช หนึ่ง แล้วก็กด enter ตัว Visual Studio Code เนี่ยก็จะสร้างแท็กขึ้นมาให้ เราก็จะใส่หัวข้อลงไปเป็นหัวข้อที่หนึ่งนะ ก็อยากมีหัวข้อเพิ่มอีกเป็นหัว หัว หัวข้อย่อยนะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวมาลองดูผลลัพธ์กันเลยอ่ะนี่ครับก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ เอช หนึ่ง แล้วก็ เอช สอง นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย ตามที่ผมอธิบายคือเนื้อหาเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดครับ และนี่ก็คือเนื้อหาที่เอามาแสดงนั่นเอง แล้วมันจะมีแท็กตัวหนึ่งครับที่เป็นเส้นขีดแบ่ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่าเส้นขีดแบ่งอ่ะมันเป็นยังไง โดยแท็กเนี่ยมันมีชื่อว่าแท็ก เอช อาร์ ครับ อ่ะมาดูผลลัพธ์กันเลย นี่ครับแท็ก เอช อาร์ จะทำหน้าที่แบ่งหน้าเว็บเพจของเราครับเป็นส่วนๆ ต่อมาอีกแท็กหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือแท็ก P ครับ P มาจากคำว่า paragraph เราก็จะใส่ข้อมูลลงไปนะครับ จัดหน้านิดนึงโดยการกดคีย์ลัดคือ Shift Alternate F ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เพื่อให้สังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะทำการเพิ่ม Space Bar ลงไปให้มันห่างๆกันเลย และเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่า พารากราฟสองอันเนี้ยมันจะแตกต่างกันหรือจะเหมือนกัน สังเกตดูที่ผลลัพธ์นะครับ จะสังเกตว่า Space Bar ที่เราพิมพ์เพิ่มมากกว่า สอง ตัวขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่แสดงผลครับ มันจะแสดงผลเพียงแค่ Space Bar วรรคเดียว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าผมเปิดเบราว์เซอร์เนี่ยเต็มจอ จะสังเกตว่าข้อความเนี่ยมันยาวต่อกันไปเรื่อย แต่ถ้าเราต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย เราอาจจะคิดว่าเรากด enter แค่นี้ แค่นี้ มันอาจจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราก็ได้ แต่เรามาดูผลลัพธ์กันก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า เห็นไหมครับ ต่อให้เรากด enter ในโค้ดของเราเนี่ย ข้อความบนหน้าเว็บมันก็ไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้ ทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ มันจะมีแท็กแท็กหนึ่งครับที่ใช้ในการขึ้นบรรทัดใหม่ นั่นก็คือแท็ก br br เนี่ยมาจากคำว่า line break ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ br ไปตรงที่ผมต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ออกไปก่อน อ่ะ เรามาดูผลลัพธ์กันว่าผมใส่ br แล้วมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่ผมต้องการหรือเปล่า เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการแล้ว และเพิ่มเติมนิดนึง มันจะมีแท็กอีกแท็กหนึ่งครับ ที่จะแสดงผลลัพธ์เหมือนที่เราเขียนลงไปในโค้ดเลย นั่นก็คือแท็ก pre pre เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลลงไปก่อน ทีเนี้ยเมื่อเรากดจัดหน้าโค้ดเนี่ย โค้ดมันจะไม่จัดให้ครับ เพราะว่าแท็กเนี่ยมันจะแสดงผลบนเบราว์เซอร์ตามที่เราเห็นในโค้ดของเราเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันจะเป็นข้อความยาวๆ เหมือนที่เราเขียนลงไปในโค้ดของเราเลย และฟอนต์มันก็จะแตกต่างไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าในเนี้ยเรากด enter เรา space bar tab ออกไป หรือว่าทำอะไรก็ตาม ในเบราว์เซอร์เนี่ย มันก็จะแสดงผลตามที่เราเขียนโค้ดครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไร หรือว่ามีความรู้อยากจะแบ่งปันทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ